ฉันไหม
อืม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาอันหาเห็ดได้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้เจอเห็ดแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง อันได้เห็ดหลายแล้วพี่น้องได้เห็ดปวกหมู่นึงแล้วก็ อัน แล้วก็ได้เห็ดตะไคร้หมู่นึงพี่น้อง แล้วก็ นี่มาเจอเห็ดเพาะฝ้ายพี่น้องเอ้ย ก็เลยอันอ่ะถ่ายจักหน่อยก่อนตอนแรกว่าสิบ่ถ่ายดอกแต่ก็ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้วแหละพี่น้องมา มาเบิ่งกันอีกเบิ่งเด้อว่าเห็ดเพาะฝ้ายมันเกิดอยู่ภูอัน อัน เกาะสมุยมันเกิดจังไหนมาเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เอาวางไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายกระเป๋าก่อนพี่น้องเด้อ ถ่ายตามมาเลยนะคะ ถ่ายลงมากับมือเลยนะจ๊ะนี่พี่น้องมันเกิดอยู่จังสี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยเห็ดเพาะฝ้าย มันสิเป็นแบบ ใยขาวๆพี่น้อง เห็นบ่ เออ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดเพาะฝ้าย เฮาเบิ่งนี่ บ่คิดว่ามันสิออกพี่น้องไปเที่ยวกาฬสินธุ์มา ไปเที่ยวกาฬสินธุ์มาตั้งสองอาทิตย์พี่น้อง นี่แล้วก็เลยว่าเอ้ยแวะมาเบิ่งก่อนนะหมู่ว่าอันเห็ดปวกมันก็ ออกอยู่แต่ว่าก็ได้มาหมู่นึงแล้วแหละแต่ว่ามันนั่น บานแล้วแหละพี่น้อง มาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง เห็ดเพาะฝ้ายพี่น้อง มาตามมาเลยจ้ะ นี่พี่น้อง เห็ดเพาะฝ้ายนี่ โอ้ยกำลังโอ้ยมันนี่เลยตัวนี้ มันแตกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกนี่ เห็นปะ เห็นพี่น้องซูมเข้ามาเบิ่งเอามาใกล้ๆพี่น้อง เออเบิ่งตอนเก็บพี่น้อง นี่ โอ้ โอ้ยไข่บักใหญ่พี่น้องเบิ่ง กินได้พี่น้องยังอ่อนอยู่ ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย ยุงหลายคัก นี่พี่น้องเบิ่งไข่บักใหญ่ อู้พี่ น้องเอ้ยโอ้นี่เฒ่าแล้ว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เออ นี่พี่น้อง เคลียร์เอาน้ำหลุมจังสิเหรอพี่น้องมันเกิดนี่ นานโอ้ยไปใส่แล้ว โอ้หน่วยนี้ใส่ไม่ได้ นี่โอ้เสือตายแล้วพี่น้องเอ้ย ดินห่อ เอามาเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งถ่ายลงไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ดูด้วยดูด้วยเออ ดูกล้องด้วยอย่าไม่ต้องมาดูด้วย พี่น้องเห็นปะ หาจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เคลียร์น้ำมันหลุมมันนี่ จังซี่ล่ะ มองได้เห็นเป็น เยื่อขาวๆนี่นี่พี่น้องเห็นปะ น้องเอ้ยเห็นปะนี่ นี่ นี่สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง มา นี่ เท่าไปเนาะ โอ้นี่เท่าแล้ว เท่าไปอันนี้ เบิ่งก่อนคือเบาๆเนาะพี่น้อง โอ้อันนี้ได้อยู่ ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ ไผ่เห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง พี่ สามไข่พี่น้องเอ้ย แค่นี้แหละพี่น้อง นี่มีไข่หนึ่ง โอ้นี่เท่าแล้วพี่น้องเอ้ย เท่าแล้ว นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ไข่หนึ่ง ไข่น้อยๆพี่น้องอึ๊บ นี่ พี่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 น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องเบิ้งเบิ้ง นี่ นี่ไข่หนึ่ง เห็นบ่ขาวๆพี่น้องเอ้ย พวบ นี่พี่น้อง เห็นบ่โอ้ยรอยแตกรอยอย่างเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยบานเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ได้บ่เนาะโอ้ได้อยู่พี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องเอ้ยนี่ เอ้ย รวมๆกันพี่น้องเอ้ยเห็ดรวม ได้เท่าใดกะเท่านั้นละพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินเนาะ พาเลาะนู่นเลาะนี่ ไปลากาฬสินธุ์มาแล้วก็ยังมาเลาะโคกกัน เกาะสมุยอีกอยู่พี่น้องเอ้ย พี่ โอ้พี่น้อง โอ้อ่อนๆอยู่ อ่อนๆพี่พี่แตกพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ นั่น อ่อนๆอยู่โอ้ยุงกัดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็นปะ โอ้ อ่อนๆพี่น้องเอ้ย นี่ เคลียร์จังซี่แหละพี่น้อง นี่เสื้อเห็ดพี่น้องเอ้ยมันแตกขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ยจ้ะ โอ้โอ้ยอ่อนๆอยู่ พี่น้องกูนะ ยุงกระหลาย อย่าว่ายุงเกาะสมุยบ่หลายเด้อพี่น้องเพีย เห็นบ่พี่น้อง ขาวๆเห็นบ่เพีย เพีย สามไข่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่โอ้เพีย ขี้ขึ้นมากูนะ กูนะพี่น้อง สามไข่ เต็มกำมือ พี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย แปะลงไปใส่ตะกร้าเลยพี่น้อง อย่าเร็วค่ะอย่าเร็วค่ะช้าๆ พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนค่ะ พี่พี่น้อง นี่อ่อนๆเลย อันนี้อ่อนๆเลยไข่นิดหน่อยพี่น้องนี่ ป๊าดพี่น้อง เบิ่งดินแตกเบิ่งดินแตกพี่น้อง เบิ่งดินแตกนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ดินแตกนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ดินแตกโอ้พี่ พี่น้อง อืม พี่ น้องเอ้ยพี่พี่พี่ เมียนบ่ โอ้เสือตาย อืม พี่พี่น้องดินแตก อ้าว เสือตาย โอ้เน่าพี่น้อง พี่โอ้พี่น้องเอ้ย ขาวจนรุ่นพี่ เถ่าละมั้งโอ้เถ่าอันนี้ โอ้ยเน่าละมั้งอันนี้เน่าแล้ว เคลียร์หาจังซี่แหละพี่น้องทั้งโคก เน่าก็มี บ่เน่าก็มีพี่น้องพี่โอ้ พี่น้องเจอแล้ว พี่พี่น้อง โอ้โอ้ไปใส่แล้ว พี่น้อง ไข่นิดหน่อย พี่เห็นปะ เห็นพอฝ่ายเกิดทั้งสิ้นเลยพี่น้องอยู่ทั้งภู ทั้งเขาพี่ เขาพร้อมเขต โอ้ได้หลายหน่วยอยู่ นึกว่าสิบ่ได้เก็บแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ย เคลียร์หายคืออะไรพี่น้อง เจอเชื้อมันก็เคลียร์ พี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่ตะกร้าค่อยๆได้จ้ะพี่น้อง นี่ไหลลงมา ชวบ อืม พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งอีกจ้ะพี่พี่น้องเอ้ย เห็นปะ เสื้อขาวๆพี่พี่น้อง นี่ พี่พี่น้อง พี่โอ้ไข่บักไงพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็พี่พี่พี่น้อง สี่ไข่พี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่พี่น้องไข่บักไงห้าพี่น้องเอ้ยอุ้ยหก โอ้ คุณน่ะ พี่น้อง เบิ้ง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 ดินแตกเคอพี่น้อง เบิ้งนี่ เบิ้งเด้อดินแตกเคอพี่น้อง งัดออกมาเป๊ะ พี่พี่น้องสองไข่เพีย โอ้นี่ไข่หนึ่งสามไข่ไข่น้อยๆเห็นบ่หนึ่งสองสาม นี่แกไปโอ้ยเถ่าแล้ว พูดถึงว่ากินได้บ่ก็กินได้อยู่แต่ว่าบ่เอา เดี๋ยวพี่น้อง อืมพี่น้องเลย โอ้ย ไปแล้ว พี่พี่น้อง พออีกแล้ว หาไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย นี่เจอแล้วพี่น้องนี่ เลิศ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  พี่น้อง ก็นี่พี่น้องเอ้ย นี่ อ่อนๆเลยพี่น้องเห็นปะ เห็นปะพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้ตรงกลางด้วยนะที่รัก จะได้เห็น นี่พี่น้อง พี่น้องอู้ พี่น้องเบิ้งพี่ พี่พี่น้อง ปาด พี่ โอ้ คุณน่ะคุณน่ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้หลายไข่หลายไข่ พี่น้อง หลายเพีย ปาดติโท ไม่ว่าพี่น้องยังอ่อนๆอยู่ ไม่ได้กินเห็ดเพาะไฟแกกินเห็ดเพาะหนังกระแซบเพื่อกันนะพี่น้อง ตอนแต่มันยังไม่ทันเผา เบิ้ง พี่น้อง โอ้ยเพีย เบิ้ง แค่ไปเรื่อยๆนี่พี่น้อง นี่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  สองไข่พี่น้องเพีย นี่นี่ เห็นบ่นี่โอ้ยขาวจะเล่นพี่น้องเลย ดูว่าไข่บักไง พี่เอกพี่น้อง อืมโอ้กระเด็น เบิ่งพี่น้องเต็มกำมือ ไปใส่เค้กตะกร้ากันเลยพี่น้อง เอาตะกร้ามาก่อนอึ๊บ พี่น้องเอ้ย เห็นปะ โอ้เดี๋ยวหลายอยู่ด้วยนี่ ได้แกงหลายอยู่พี่น้องเอ้ย มามาเคลียร์กันต่อ พี่ยังเห็นอยู่ โอ้ยพี่น้องอันนี้อันอันเท่าแล้ว มองหาเหยื่อขาวๆมันพี่น้อง ดูผลงานจ้ะดูผลงาน ผลงานพี่น้องเพียเต็มตะกร้า โอ้ยพี่พี่น้องเจอแล้วนี่ เห็นปะ พี่น้องเอ้ยขาวจั่วคุณนะ บ้าว้าสองไข่ พี่น้องเอ้ย เพีย โอ้ เลิศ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  บ่ใส่ตะกร้า อืม นี่พี่น้องเอ้ยเจอแล้ว โอ้ยกระเด็น พี่น้องนี่อ่อนๆอยู่นี่ เห็นปะ อืม หาเคลียร์แถวนี้เลยพี่น้องเห็นปะทั้งผู้ขึ้นไปจังสิ นี่มองมองบริเวณหาพี่น้อง นี่ เคลียร์มาแล้วได้นี่ เคลียร์มาแล้วพี่น้องเคลียร์ลงมาแล้วนี่ หางแต่นั้น หางแต่นั้น เรื่อยๆพี่น้อง บ่เคยว่าสิมาพ้อพี่น้องเอ้ย ดีใจขนาด ปุ่น เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง ก็สิบ่ได้บ่ได้ หากินมันก็ได้อยู่นะพี่น้องเอ้ย หาแต่เหยื่อขาวๆพี่น้องเจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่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 พี่น้องเห็ดเพาะฝ้าย เห็นวะนี่ ไข่หนึ่ง อ่ะเต็มใส่ตะกร้าหน่อย ว่าสิบ่พอพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปจั่งซี้แหละ เจอแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ นี่ขาวๆ อืม เข้าไปวะ โอ้ย กล้อง โอ้ โทษทีเด้อพี่น้องเอ้ย เอามือจับถ่าย นี่ ได้แล้วนี่จะหนึ่งลูก มาพี่น้อง เคลียร์หากันเลยจ้ะ มาสิได้บ่ นี่พี่น้อง เจอแล้ว นี่ อุ้ย สองหน่วย นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ หนึ่ง สอง โอ้ ขาวจั๊วะ โอ้ ไข่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ปุ่น เสียดายบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่เก็บเห็ดตะขอกตะไคร้เก็บเห็ดปวกพี่น้อง นี่ ได้แล้วหนึ่งไข่นะพี่น้อง เห็นบ่ นี่พี่น้องเจออีกแล้ว พี่ พี่พี่น้อง เห็นปะ โอ้ ดีใจดีใจ ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่ นี่อีกไข่พี่น้องเอ้ย พี่ ขาวจนพูน ว้าว โอ้ย กล้องก็ได้ มือจับท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสิละ นี่นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง อืม โอ้หมานเถอะวะ นี่ไข่พี่น้องเอ้ย อู้ หาไข่พี่น้อง ห้าไข่ ห้าไข่ใส่เลยจ้า คัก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  ไปน้องอีกไข่หนึ่ง เป็นตอนนี้แหละ โอ้ เบี้ยขาวๆมีอยู่เด้อพี่น้อง หาไปเรื่อยๆจังซี่แหละพี่น้อง เจอเห็ดตะไคร้อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคร้เขียว ตะไคร้หน้าเขียวดอกหนึ่งพี่น้อง มาแอนเอาตะกร้ามาใส่เร็ว เจอเห็ดไข่เขียว ดอกหนึ่งพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันต่อเลย โอ้ บุกป่าฝ่าดงขึ้นน่ะนั่นนั่นนั่นสองดอกพี่น้อง เจอจีมันสองดอก เดี๋ยวนะ อ่ะแอนเข้าไปเก็บ เดี๋ยวพี่น้อง จีนั่นเอาไว้ก่อนเก็บจีนี่จีเดียว นั่นแหละจับมาเลย เอ ไม่ต้องเอานั้นอ่ะต้องเอาเล็กเกิน เอ้ใส่ตะกร้าเลย ครับถือมาด้วย โอเคไปไปเบิ่งกันต่อเลยพี่น้อง โอ้ยชูชูชู ป้าก็ได้ หกอยู่ได้พี่น้อง หกอยู่ มีบอมีบอ มีไหมมีไหม มีบอพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวดิน พออีกดอกหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดหายากเห็ดมันบ่ค่อยออกเลยพี่น้อง เบิ่ง หาจนทั่วพี่น้องเอ้ย มาพอเห็ดตะไคร้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดตะไคร้ดึงดอกโอ้ย โอ้ย ลากินแล้วพี่น้องบ่เอาบ่เอา อ่ะเอาให้เป็นเสื้ออยู่นี่แหละ เป็นเสื้ออยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม บ่เอาแต่ว่าเจออีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยโอ้ดอกนี้งามงามงาม พี่น้องเอ้ยงามอยู่ จีมันงามคักบ่ ดอกไงโอ้เลิศเลิศเลิศ ไป หาต่อพี่น้องนี่นี่นี่เจออีกจีหนึ่งพี่น้อง สองจีสองจี เจอสองจี สองจีพี่น้องโอ้ย สามคนด้วยล่ะ อืม กองกันไอ้เนาะเอ้ยพี่น้อง เก็บเลยจ้ะ อืม ทีนี้หน่อยก็เอารถปึ๊บ เทียมขึ้นมาละ ปกติหมองนี่มันเกิดหลายพี่น้องเอ้ย ปกติมันเกิดหลาย พี่น้องเห็ดตะไคร้ ไปไปต่อกันเลยจ้า เจอปะ
เจอครับ
เห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะ นั่นเห็นปะ เยอะๆขาวไหนโชว์หน่อยซิได้กี่ไข่แล้ว โอ้ โอ้หกไข่ เลือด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 โอ้ย เห็ดตะไคร้ว่างหันพี่น้อง ใส่ตะกร้า หากันเลยแถวนี้เลย เดี๋ยวมันมีพี่น้อง